check in ระยอง 2 วัน 1 คืน EP นี้ ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเกาะแห่งหนึ่ง เดิมที่มีชื่อว่าเกาะแก้วพิสดารที่มาจากวรรณคดีพระอภัยมณีสุนทรภู่ และที่นี่ก็คือเกาะเสม็ดนั่นเอง และทริปนี้เราจะพาทุกคนไปตะลุยรอบเกาะ ถ่ายรูป check in แลนด์มาร์คต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่สุดฮิต ชมพระอาทิตย์ตกบรรยากาศโรแมนติกที่ท้ายเกาะ ต่อด้วยกินหมูกระทะริมหาดบรรยากาศฟินๆ และชมควงกระบองไฟที่สุดอลังการของเกาะเสม็ดกับทริป 2 วัน 1 คืนระยองฮิ สวัสดีวันหยุดนะครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่ที่
เกาะเสม็ดค่ะ
เกาะเสม็ดจังหวัดระยองนะครับผมก็การเดินทางง่ายๆนะครับผมถ้าจะมาที่นี่ถ้าจะมาเที่ยวที่นี่ก็คือเราต้องขึ้นเรือจากท่าเรือนวลทิพย์โดยค่าโดยสารก็จะประมาณ 70 บาทนี่แหละถ้าเป็นเรือช้าไปกลับก็ 140 บาท แต่ว่าถ้าเป็นเรือสปีดโบ๊ทก็จะประมาณ 150 บาทไปกลับ 300 คือจริงๆวันนี้เป็นวันหยุดยาวคือคนเยอะมาก ร้านเช่ามอไซค์ก็คือแบบไม่มีมอไซค์สักคันเลยคือหมดแล้วอ่ะแล้วเราจะหารถได้ที่ไหน เอาจริงๆถ้าเราไม่อยากเช่ามอไซค์เราก็สามารถใช้บริการของรถเขียวที่นี่ได้นะครับผมก็จะมีรถประจำทางแล้วก็รถเหมาด้วย โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปหาร้านเช่ามอไซค์รถกันดีกว่า โอเคครับผมเราก็ได้มอไซค์มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเป็นเจ้ายามาฮ่าเอาจริงๆร้านเช่ามอไซค์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับที่เกาะเสม็ดยังไงผมก็อยากให้ทุกคนเลือกดีๆนะครับเพราะว่าบางร้านก็คือแบบมอไซค์ก็สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ราคาเช่ามอไซค์ที่นี่จะตกวันละ 400 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากเช่าเป็นรายชั่วโมงก็ตกชั่วโมงละ 100 ยังไงผมก็คิดว่าเช่าเป็นรายวัน 400 บาทน่าจะคุ้มกว่า โอเคครับผมเดี๋ยว station ต่อไปเราได้มอเตอร์ไซค์แล้วใช่ไหมผมจะพาทุกคนไปตะลุยรอบเกาะมาดูซิว่าบนเกาะเสม็ดมันจะมีอะไรน่าสนใจ สถานที่แรกที่เราจะไปนั่นก็คือหาดทรายแก้วครับผม แล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทรายแก้วบีชรีสอร์ทนะครับผมก็ว่าจะมาถ่ายรูปคู่กับต้นไม้รูปหัวใจ ก็เห็นใครหลายๆคน check in ที่นี่ว่าถ้ามาที่หาดทรายแก้วแล้วอีกหนึ่งจุดที่ทุกคนไม่ควรพลาด นั่นก็คือไปถ่ายรูปกับ
ต้นไม้รูปหัวใจ
ต้นไม้รูปหัวใจนะครับผม ในที่สุดเราก็มาถึงต้นไม้รูปหัวใจนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดู ฟึบ เป็นไหมเป็นรูปหัวใจไหมสวยไหม อันนี้ก็คือต้นไม้รูปหัวใจอยู่ที่หาดทรายแก้วบีชรีสอร์ทนะครับผม ใครที่มาเที่ยวเกาะเสม็ดก็สามารถมาถ่ายรูปกับตรงนี้ได้ ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของทรายแก้วบีชรีสอร์ทนะครับผมต้องมาถ่ายรูปคู่กับต้นไม้รูปหัวใจนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปชมรูปกันเลย ครับผมแล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่ต้นสักคาเฟ่นะครับผมเป็นคาเฟ่ที่สวยนะ อยู่ที่หาดทรายแก้วใครมาเที่ยวเกาะเสม็ดก็อย่าลืมแวะมา check in มาถ่ายรูปกันที่นี่ครับผมเพราะว่าที่นี่เขาก็ตกแต่งเหมือนกึ่งสไตล์บาหลีอะไรประมาณนี้แหละก็มี beach bar มีรีสอร์ทด้วย แล้วก็เราก็ได้ QR code มาเป็นแบบไหนครับ QR code
แบบสั่งอาหารออนไลน์ค่ะ ผ่านการสแกนแล้วก็สั่ง
ก็ที่นี่ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมเขาให้ QR code มาแล้วก็ให้เราสแกนแล้วก็สั่งอาหารทางนี้เลย โอเคครับผม เดี๋ยวเรามา move ไปที่อื่นดีกว่า เพราะว่ามาเที่ยวทั้งทีเดี๋ยวมันจะไม่คุ้ม ถ้าเราอยู่ที่ที่เดียวเนาะ จริงๆผมก็ plan จะไปหลายที่อยู่วันนี้ ก็สถานที่ต่อไปเราก็จะไปที่อ่าวพร้าวนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าอ่าวพร้าวมันจะมีอะไรแล้วก็สวยแค่ไหนนะครับผม และตอนนี้ผมก็อยู่ที่อ่าวพร้าวนะครับผม ก็คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าหาดทรายแก้วนะ ถ้าเป็นหาดทรายแก้วก็คือคนเยอะมากเลย โดยเฉพาะแบบ ฝรั่งชาวต่างชาตินี่ก็คือเยอะมากเลยที่นั่น ถ้าใครชอบแบบบรรยากาศเงียบสงบอะไรประมาณนี้ก็สามารถมาพักผ่อนที่นี่ได้ แล้วอีกอย่างที่นี่ก็คือแบบ พวกรีสอร์ทพวกห้องพักอะไรคือแบบสวย เหมือน feel แบบ private อะไรประมาณนี้ และที่นี่ก็คือเวลาทุ่มครึ่งก็จะมี fire show หรือว่าควงกระบองไฟโชว์ด้วย เดี๋ยวเราไปหา คาเฟ่สวยๆถ่ายรูปกันดีกว่า และตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดชมพระอาทิตย์ตกที่
อ่าวลุงดำ
อ่าวลุงดำนะครับผมสำหรับใครที่มาเล่นน้ำที่หาดลุงดำก็เดินมาแป๊บเดียวก็อยู่ตรงข้ามกันไม่ไกลกันนะครับผม สำหรับที่ตรงนี้ก็คือเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่ที่หนึ่งที่สวยเหมือนกันนะ ก็จะมีอีกที่หนึ่งที่อยู่ท้ายเกาะเป็นแหลมเตยเป็นอ่าวปะการังนะครับผมแต่ว่าเรามาแวะจุดนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูบรรยากาศ โอเคค่อยๆลงไปนะครับอุ้ยอุ้ย เฮ้ยมาแม่ มา สำหรับที่ตรงนี้ถ้าใครอยากจะมาถ่ายรูปสวยๆกับพระอาทิตย์ตกก็มา check in มาถ่ายรูปนะครับผม ให้ทุกคนดูบรรยากาศ <laughs> มีคนเดียวออกกล้องเป็นไง สวยไหม โอเคครับผมเดี๋ยวเราถ่ายรูปอะไรเสร็จแล้วเราไป ที่อื่นต่อดีกว่า ผมว่าจะไปเล่นน้ำที่อ่าวลุงดำด้วยพอดีมันอยู่ใกล้ๆกันไงก็ไปแวะเล่นน้ำดีกว่า ทุกคนคือทางโหดมาก ค่อยๆขับค่อยๆขับนี่มันลื่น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  ดีนะที่เบรกรถยังดีอยู่ปะ ทางโหดมากครับผมสำหรับใครที่ขับรถไม่แข็ง <laughs> ขับรถไม่แข็ง
ขับรถไม่เก่ง
<laughs> ภาษากลางเขาเรียกอะไรอ่ะ
ขับรถไม่เก่งเอาไม่คล่อง
ขับร ถไม่คล่องโอเคสำหรับใครที่ขับรถไม่เก่งไม่คล่องยังไงก็โปรดระมัดระวังนะครับผมว่าทางที่นี่ค่อนข้างที่จะโหดนะครับที่เกาะเสม็ดครับผม และตอนนี้เราก็อยู่จุดชมพระอาทิตย์ตกท้ายเกาะนะครับผมเป็นที่สุดท้ายของเราในวันนี้นั่นก็คือจุดชมพระอาทิตย์ตกอ่าวปะการังนะครับผมเอาจริงๆที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือเขาบอกว่าเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นแต่ว่าจุดชมพระอาทิตย์ตกก็จะอยู่ทางด้านนู้น โอเคครับผมเดี๋ยวให้ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับแต่เอาจริงๆคนน่าจะไปอยู่ฝั่งนู้นกันหมดแล้วล่ะเพราะว่าเราก็มาประมาณ 6:10 แล้ว เพราะว่าที่นี่เขาจะปิด 6:30 กันไงโอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันเลยนะครับ โอเคครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่หาดทรายแก้วนะครับก็มากินข้าวตอนนี้ ก็นึกอะไรไม่ออกให้กิน
มากระทุ
หมูกระทะนึกอะไรไม่ออกให้กินหมูกระทะนะครับผม ก็ใครที่อยากจะมากินหมูกระทะที่ริมหาดนะครับผมก็แนะนำให้มาที่หาดทรายแก้วนะครับเอาจริงก็มีหลายร้านให้เลือกมากแต่ว่าเราก็มากินที่ร้านหมูกระทะเม็ดทรายนะครับผมเอาจริงที่ร้านก็มีซีฟู้ดมีอะไรของก็เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ราคาก็ตกอยู่ที่ หัวละ349 บาทยังไม่รวมน้ำโอเคครับผมเดี๋ยวยังไงขอตัวไปกินก่อนนะครับเดี๋ยวหลังกินเสร็จผมจะพาทุกคนไปดู Fire Show หรือว่าควงกระบองไฟนะครับผมเขาบอกว่าเกาะเสม็ดนะครับผมต้องมาดูที่หาดทรายแก้วเท่านั้นและก็ต้องเป็นร้านพลอยทะเลเท่านั้นเขาว่าอย่างนี้โอเคครับผมขออนุญาตกินก่อนนะครับ โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างเอ่ยสำหรับไฟโชว์เมื่อกี้ ก็วันนี้ก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้วยังไงก็ต้องขออนุญาต ไปนอนกันนะครับผมยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ Good night.